สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พระเอกแถวหน้าของเมืองไทย ขี้หึงหนัก ตามเช็คเมียตลอด 6 ปี สงสัยเมียแอบไปคุยกับคนอื่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่นับวันยิ่งสวีทหวานกันมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างแอนและชาคริส โดยมีสร้อยคอคล้องใจอย่างน้องโพ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน และต้องบอกเลยว่านับเป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างที่ใช้ชีวิตติดดินสุดๆเลยทีเดียว ล่าสุดทั้งคู่ได้ไปออกรายการเกลือวันเดอร์ โดยได้เปิดใจชีวิตคู่ว่าชาคริตเป็นคนที่ขี้หึงมาก เช็คเมียตลอด 6 ปี รักฉันไหม เธอมีคนอื่นหรือเปล่า แอบไปคุยกับใครหรือเปล่า เพราะแอนชอบเข้าห้องน้ำนานๆ และชอบคุยหัวเราะอะไรไม่รู้ ตั้งนานเลยสงสัยว่าแอบไปคุยกับใครหรือไม่ เลยต้องเช็คเมียตลอดเวลา ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ